ก่อนจะไปฟังนิยายสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องปริยวิศว์นิยายเสียงกันด้วยนะครับ ไปรับฟังนิยายกันได้แล้วครับ คำเตือน นิยายเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องสมมุติที่ถูกสร้างขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน เพื่อตอบสนองความฟิน และสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้น สถานที่และตัวละครในนิยายไม่มีอยู่จริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง จากนี้ไปหัวใจเพื่อคุณ ตอนที่สิบเจ็ด ความรู้สึกแรกของผม ผมไม่ได้อยากเปิดสงครามกับคุณหรอกนะ คุณคราม คุณปล่อยให้ผมอยู่อย่างปกติสุขของผมต่อไปจะได้ไหม ผมขอร้องนะนะ ผมเดินสะบัดหน้าหนีออกมาจากห้องของท่านประธานสูงสุดของบริษัท ด้วยอาการหัวเสีย ดูดีๆ เขาก็เป็นคนชอบกวนประสาทเหมือนกันนะ ผมเดินกลับมานั่งที่โต๊ะทำงาน ด้วยใบหน้ามุยตุย ก่อนจะวาดเรียวขายาว ก้าวเข้าไปหย่อนตูดนั่งลงบนเบาะหนานุ่มที่คุณเลขา ถูกท่านประธานหน้าหล่อสั่งให้เอามาวางไว้ให้ เมื่ออวัยวะช่วงล่างสัมผัสลงที่เบาะที่วางอยู่บนเก้าอี้ประจำตำแหน่ง คำพูดที่ได้ยินก่อนหน้านี้ กลับลอยขึ้นมาในหัว ผมมีหน้าที่ปกป้องคุณ เพราะงั้น คุณมีหน้าที่ดูแลผม เขาจำได้ทุกคำที่พูดออกมาในค่ำคืนนั้น สิ่งที่ทำลงไปล้วนแล้วแต่มีสติสัมปชัญญะทุกอย่าง เขามีสติตลอดเวลาที่ทำมันลงไป เพราะอะไร เป็นแผนการอย่างนั้นเหรอ หัวหน้า หัวหน้าคะ หัวหน้าคะ ครับครับ ผมสะดุ้งเฮือกใหญ่จนปากกาหมึกซึมสีน้ำเงินร่วงพลอยลงจากมือ เมื่อเสียงแหลมปี๊ดของคุณวิมลเลขาแทรกเข้ามาในหู แทนที่ตัวอักษรและน้ำเสียงต่ำๆที่ดังหนักแน่นก้องอยู่ในหัว มันดังขึ้นเรื่อยๆ และถ้อยคำสุดท้ายกระแทกเข้ามาในแก้วหูอย่างจัง จนอีกคนรู้สึกผิดต้องรีบยกมือไหว้ขอโทษขอโพยกันเป็นการยกใหญ่ ขอโทษค่ะหัวหน้า วิมลเลขา เรียกตั้งหลายครั้งแล้วแต่หัวหน้าไม่ได้ยินนี่คะ มีอะไรหรือเปล่า หัวหน้าชงกาแฟ ไปให้ท่านประธานเหรอคะ อืม หัวหน้าไม่ได้โดนแกล้งใช่ไหมคะ ไม่หรอก คุณวิมลเลขา แค่ชงกาแฟเอง ผมส่งยิ้มหวานแทนคำขอบคุณให้กับอดีตเลขาที่แสนดี เพราะเธอแสดงอาการห่วงใยผมเหลือเกิน จริงอย่างที่เธอว่า เพราะเราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานาน ถึงท่านประธานจะแกล้งจริง ยังกับคุณจะช่วยอะไรหัวหน้าได้นี่คุณวิมลเลขา โอ๊ย คุณประกรณ์ คนนี้ขัดคอฉันตลอดเลยนะ คุณประกรณ์วางแฟ้มเอกสารหนาๆลงบนศีรษะของคู่กัดตลอดกาลของเขา ทั้งคู่ถึงจะดูเหมือนทะเลาะกันตลอดเวลา แต่พอเอาเข้าจริงๆ เวลาคับขันก็เข้ากันได้เป็นปี่เป็นขลุ่ยเลยทีเดียว เอาแฟ้มนี่ไปเคลียร์ซะ อะไรคะ วิมลเลขาเคลียร์เสร็จแล้วนะคะ คุณเช็คดูดีแล้วหรือยัง ผมให้โอกาสคุณแก้ตัวอีกครั้งอะ <laughs> ผมลอบหัวเราะเบาๆ กับความเป็นไม้เบื่อไม้เมาของทั้งคู่ นี่ถ้านึกพิเรนหน่อย จะจับทั้งคู่ให้เป็นแฟนกันซะเลย ผมส่ายหน้าไปมา ก่อนจะหันหน้ากลับมาตั้งอกตั้งใจทำงานของตัวเองต่อไป ยันถึงเบรกกลางวัน พอเสียงสัญญาณเตือนดังขึ้นเท่านั้นแหละ ผมรีบลุกพรวดขึ้นในทันที หิวจนแสบไส้แล้ว หัวหน้าไปกินข้าวที่ไหนคะ ผมว่าจะไปกินข้างนอก ไม่ได้เตรียมอะไรมาหรอคะ มาทันก็ดีแค่ไหนแล้วคุณ เสียงของคุณประกรณ์สอดแทรกขึ้นมาได้ถูกจังหวะพอดี นั่นสิ มาทันก็บุญแค่ไหนแล้ว พอเห็นคุณประกรณ์พูดถูกเข้าหน่อย อีกฝ่ายก็ทำปากบิดเบี้ยวล้อเลียนเจ้าของความคิดซะงั้น ผมนี่ขำกากออกมาเป็นครั้งที่สองของวันเลย ช่วงกลางวันผมเลยชวนทั้งคู่ออกไปทานข้าวข้างนอกด้วยกันซะเลย แล้วถือโอกาสเลี้ยงขอบคุณกับหลายๆอย่างที่ทั้งคู่ได้เคยช่วยเหลือผมเสมอมา หลังจากที่ผ่านอะไรร้ายๆมาด้วยกัน บางทีการเป็นพนักงานธรรมดาธรรมดาทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ ไม่ต้องแบกรับภาระอะไรให้มาก แถมมีเวลาว่างมานั่งกินข้าวด้วยกันตอนเบรก ถ้าเป็นเมื่อก่อน ผมคงนั่งเคลียร์เอกสารหัวหมุนอยู่กับโต๊ะทำงาน ข้าวกลางวันก็เป็นข้าวกล่องที่ตัวเองทำมา แบบกินไปด้วยทำงานไปด้วยอะไรแบบนั้น แต่ตอนนี้ พอสัญญาณเบรกก็วางปากกาละสายตาออกจากหน้าคอมได้เลย ไม่ต้องรีรออะไรอีกต่อไป พอกินอาหารกันอิ่มหนำสำราญ ก็รีบกลับมานั่งปั่นงานต่อ ด้วยใบหน้าที่แจ่มใส เมื่อได้กินอิ่มสบายท้อง เราเดินคุยกันมาระหว่างทาง โดยมีผมที่พูดน้อยสุด เดินอยู่ตรงกลาง แล้วให้คนพูดมากสุด เถียงกันไปเถียงกันมา ข้ามหัวผมจนมองไม่ทัน <laughs> ไอเด็กเมื่อวานซืน นึกแล้วก็อดขำกลิ้งอยู่คนเดียวไม่หายกับคำคำนี้ จะว่าไปพอนึกถึงคำพูดนี้แล้ว ขณะที่เดินผ่าน ผมลอบเหลือบมองไปยังห้องทำงานของอัลการาฟาครามอเล็กซานเวียที่ไฟยังเปิดอยู่ จริงๆถ้าไม่ทิฐิกับเขานัก คนคนนี้เป็นคนที่ทำงานเก่ง ทำงานหามรุ่งหามค่ำ มาเช้ากลับดึกตลอด เวลากินไม่กิน เวลานอนไม่นอน หรือว่าไม่ต้องกิน ไม่ต้องนอนก็ได้เหรอ จริงดิ ผมสะดุ้งตื่น เสียงโทรศัพท์ตั้งโต๊ะดังขึ้นทันที ที่เสียงสัญญาณเตือนว่าหมดเวลาพักเบรก เพิ่งเดินมาถึงแท้ๆ คุณวิมลเลขาสะกิดผมอีกครั้งเมื่อพบว่าผมยังคงอึ้งอยู่ ผมจึงรีบ คว้ามือยกหูโทรศัพท์ขึ้นมาแนบกับแก้มทันที แผนกการเงินรัชขอกาแฟหนึ่งแก้ว เหมือนเดิม อันกราฟาคลามอเล็กซานเวีย พอหมดเวลาเบรก ผมก็ต้องเดินดุ่มๆไปยืนชงกาแฟให้ท่านประธานสุดหล่อ แต่เผด็จการสุดๆ โทรมาคราวนี้ รีบวางเลย ไม่รอฟังเสียงเราเลยด้วย <laughs> เสร็จแล้ว ผมก็เดินเข้าไปข้างใน เป็นอยู่แบบนั้นประมาณสองครั้ง ไม่เป็นอันทำงานเลย หมอนี่ กินแต่กาแฟทั้งวัน อ่ะ โทรมาอีกแล้ว ผมลอบถอนหายใจยาว ก็กาแฟแก้วนี้เป็นแก้วที่สี่เท่าที่ผมนับได้ ขอครับ คราวนี้ผมรับสาย ตอบกลับแล้ววางสายเองเสร็จสรรพ พร้อมเดินตรงไปชงกาแฟให้ท่านประธานที่เคารพอยู่อย่างรู้งาน กาแฟแก้วนี้ ผมลอบเติมโกโก้ลงไปกับกาแฟเพิ่มเติมรสชาติ และทำให้อยู่ท้อง เพราะเห็นว่าเขาเองยังไม่ได้กินอะไรเลย น่าจะตั้งแต่เช้าเลยมั้ง ผมเดินเอากาแฟที่แอบผสมโกโก้ลงไปด้วย เข้าไปวางไว้ให้แล้วก็รีบออกมา คุณคลามท่านก็ไม่มองหน้าผมเลยสักครั้ง ตั้งแต่เดินเข้าไปจนเดินออกมาหลายครั้ง จนผมกลับมานั่งที่โต๊ะทำงานอีกครั้ง เพื่อจะได้ตั้งใจทำงานแบบจริงๆจังๆสักที เสียงโทรศัพท์เจ้ากรรมก็ดังขึ้นอีก เฮ้ย สงสัยจะไม่พอใจกับรสชาติกาแฟ มันคงจะแปลกกับแก้วแรกๆที่ผมชงเข้าไปให้อะสิ ครับ นี่อะไร แก้วนี้ผมใส่โกโก้ลงไปด้วย คุณกินกาแฟไปหลายแก้วแล้วนะ กินกาแฟเยอะมากไปแล้ว อืม อร่อยดี คราวหลัง เอาแบบนี้อีกนะ เรียวปากอิ่มเม้มเข้ากันน้อยๆ รู้สึกเหมือนสองแก้มกำลังร้อนชา และไม่ใช่ชาแค่หน้า แต่มันชาไปทั้งตัว หลังจากที่เขาวางสาย ผมก็นิ่งไปพักใหญ่ คุณวิมลเลขาสะกิดลิกยิกหลายครั้ง เพราะเธอสังเกตเห็นผมหน้าแดงกล่ำ อะไรเล่า ทำงาน ก็ทำงานไงคะเนี่ย ดูสิคะ ใครว่าวิมลเลขาไม่ได้ทำงาน ดูสิคะ ดูสิคะ เลขตัวนี้นี่มันกำลังเป็นห่วงเลขตัวนี้อยู่แน่ๆเลยค่ะ มีดูกันด้วยนะ มีแค่วิมลเลขาคนเดียวที่ดูออกสินะคะ ตัวเลขพวกเนี้ยเป็นห่วงกันด้วยค่ะ วิมลเลขา หัวไวใช่ไหมล่ะคะหัวหน้า โอ้ย เขินเว้ย ผมร้อนวูบวาบไปทั้งหน้า เพราะคุณคือความรู้สึกแรกของผมไง คุณคราม บ้าจริง เขายังไม่ทัน ได้ชมหรือว่าพูดอะไรออกมามากเลยสักนิด แค่ชมว่ากาแฟอร่อย ทำไมต้องหน้าแดงขนาดนี้ด้วยโบจุน แกมันบ้าไปแล้ว ว้าย จบตอนกันแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องปริยวิศว์นิยายเสียงกันด้วยนะครับ ที่สำคัญ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนิยายตอนใหม่ๆ ให้ได้ฟังก่อนใคร ขอบคุณมากครับ